ผมมี 3 ความล้มเหลวนะครับในการแต่งตัวที่จะลดคุณค่า และทำลายความน่าเชื่อถือโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับผมอยากให้ลองคิดแบบนี้ดูนะครับว่าทำไมบางคนนะถึงดูมีคุณค่าแล้วก็น่าเชื่อถือในครั้งแรกที่เรามองเห็น โดยบางทีนะครับภาพลักษณ์ของเขาทั้งหมดหรือว่าการแต่งตัวของเขาไม่ได้มีแบรนด์เนมเลย การแต่งตัวเนี่ยถ้าเราไปโฟกัสแค่เรื่องของรสนิยมอย่างเดียวเนี่ยบางทีอาจจะติดแบรนด์หรือเราสามารถก๊อปปี้การแต่งตัวหรือรสนิยมของคนอื่นได้ แต่อีก 2 เรื่องที่สำคัญนะครับที่ควรจะมีจริงๆสำหรับการแต่งตัวที่มีคุณค่าเนี่ยต้องมีวินัยและก็ความเคารพตัวเอง ซึ่งความล้มเหลวที่1นะครับคือเรื่องของการเพิกเฉยกับเสื้อผ้าที่มีความพอดีตัว สิ่งเนี้ย70%นะครับผมเจอเยอะที่สุดในกรณีนักเรียนที่มาปรับภาพลักษณ์แบบส่วนตัว ซึ่งไม่ว่าเสื้อผ้าของคุณนะครับจะแพงมากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าถ้าหากมันไม่พอดีกับคุณ ไม่พอดีกับรูปร่าง มันก็จะดูไม่มีค่าทันทีครับซึ่งความจริงที่มองไม่เห็นเลยก็คือเสื้อผ้าที่ดูใหญ่จนเกินไปเนี่ยกำลังบอกว่าเรากำลังหลบซ่อนหรือว่าไม่ยอมรับอะไรบางอย่างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างของเรานะครับหรือบุคลิกภาพบางอย่างครับที่เรารู้สึกกังวล แล้วก็ไม่อยากให้คนโฟกัสครับหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับในรูปแบบเสื้อผ้าที่มีความรัดจนมากเกินไป มันจะมีความแอบแทรกบอกว่าเรากำลังยึดติดกับอดีต หรือว่าตัวตนของเราในอดีตนะครับและไม่ยอมรับที่จะเติบโตไปในอนาคตได้ ลองคิดง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับว่าทำไมบางทีเสื้อผ้ามันเล็กมากๆเลย แต่เรากลับไม่ทิ้งมัน เรากลับคิดเผื่อครับว่าเดี๋ยวเผื่อผอมแล้วจะกลับมาใส่ ซึ่งจริง ๆ มันยากมากๆครับผมว่าน่าจะประมาณสักแบบ8ใน 10 ที่ทำไม่ได้ วิธีการแก้ไขนะครับมันง่ายนิดเดียวเลยก็คือเราเองจะต้องมีเวลากับตัวเองมากขึ้น แล้วก็โฟกัสในเรื่องของงาน tailor-made หรือว่างานตัดเย็บแบบส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดสูทตัดเชิ้ตตัดกางเกงที่เหมาะกับ body ของเรา ซึ่งจริงๆ body ของคนไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ แล้วผมจะบอกเลยนะครับว่าความลับเล็ก ๆ เลยก็คือ จริง ๆ งานตัดเย็บแบบส่วนตัวหรือว่าไปตัดสูทถูกกว่าซื้อในห้างอีก ลองเปิดใจดูนะครับผมว่าเราจะเจอสิ่งที่มัน match กับเราได้มากกว่าด้วย ความล้มเหลวที่2นะครับนั่นก็คือการละเลยในเรื่องของรายละเอียดครับซึ่งบางคนนะครับไม่ได้มีปัญหาในเรื่องเสื้อผ้าที่พอดีตัว แต่ไปมีปัญหากับการใส่รองเท้าครับไม่ว่าจะเป็นการใส่รองเท้าที่สีไม่ match หรือว่าเป็นรองเท้าที่ไม่สะอาด มีรอยขีดข่วนเลอะเทอะสกปรกหรือจะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ผมเห็นบ่อยๆเลยเวลาไปออกงานนะครับก็คือเสื้อเชิ้ตนะครับมีความยับยับในที่เนี้ยไม่ใช่ยับที่ตัวเสื้อนะครับแต่ยับตรงปกทั้งๆที่ปกจริงๆเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รูปหน้าของเราเนี่ยเรียวแล้วก็สวยงามได้มากขึ้นด้วย ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้ครับแม้มันจะเล็กน้อยนะครับแต่สามารถทำลายภาพรวมทั้งหมดของเราได้ ซึ่งผมแนะนำนะครับว่าเราควรจะมีเวลาสัก5นาทีในการ checklist ตัวเองนะครับว่ามีอะไรที่ดูไม่เรียบร้อยบ้าง ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าสะอาดไหมเสื้อผ้ารีดเรียบหรือยัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งปกนะครับลองดูดีๆว่ามันมี detail ตรงไหนบ้างไหมที่เราสามารถแก้ได้อย่างเช่นด้ายหลุดหรือเปล่า หรือมีคราบอะไรหรือเปล่าเพราะจริงๆการมีคราบเนี่ยดูแย่ที่สุดเลยครับและความล้มเหลวสุดท้ายนะครับเป็นสิ่งที่เรารู้น้อยที่สุด นั่นคือการไม่เคารพในบริบทต่างๆ ที่เราจะต้องไปเจอครับหรือว่าจะเรียกง่ายๆนะครับคือการแต่งตัวที่ผิดที่ผิดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวที่สบายเกินไป ในงานที่เป็นทางการหรือกึ่งทางการ หรือกรณีที่ผมเจอบ่อยๆอีกอันหนึ่งก็คือ แต่งตัวจัดเต็มเกินไปครับในสถานที่ที่ควรเรียบง่าย คือเด่นได้นะครับไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าบางทีเนี่ยคนจะรู้สึกว่าเราดูโอเวอร์เกินไปไหมหรือว่าเราอาจจะไม่เคารพในสถานที่หรือเคารพในบริบทที่เราจะต้องไปเจอคนมากๆ อาจจะทำให้คนรู้สึกแบบกลัวมากกว่าชื่นชมก็ได้ แม้ว่า 3 ความล้มเหลวนี้นะครับจะไม่ใช่เทคนิคในเรื่องของแฟชั่น แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องเทคนิคในเชิง mindset ทั้งในเรื่องของความใส่ใจความเคารพตัวเอง และก็ความเข้าใจในโลกรอบตัวของเรา ซึ่งเชื่อผมนะครับว่าการแต่งตัวที่ดี คือผลลัพธ์ของการเคารพในตัวเองนะครับอย่างลึกซึ้ง และเมื่อไหร่นะครับที่คุณเคารพตัวเอง โลกนี้นะครับก็จะเคารพตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันครับ